การที่สามัญชนจะเข้าพิธีเสกสมรสกับพระราชวงศ์อังกฤษนะคะ ก็ต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัวบางอย่างไปค่ะ แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เข้มงวด เพื่อแลกกับฐานันดรศักดิ์ดัชเชสนะคะ นับแต่วันพรุ่งนี้ค่ะที่เมแกนมาร์เคิลจะเข้าพิธีเสกสมรสนะคะ เรามีข้อห้ามอย่างน้อย สิบ ข้อที่นับจากวันพรุ่งนี้เธอจะทำไม่ได้อีกต่อไป หลังจากกล่าวคำว่ารับค่ะ หรือ I do ภายในโบสถ์เซนต์จอร์จในวันพรุ่งนี้ค่ะ ข้อห้ามข้อแรกคือห้ามสวมเสื้อคอลึกต้องสวมถุงน่องเสมอ ชายเสื้อต้องยาว จะสวมกางเกงยีนก็ต่อเมื่อไม่ได้อยู่ในพิธีรีตอง แต่จะไม่สวมยีนเด็ดขาด ข้อห้ามข้อที่สองคือห้ามเล่นโซเชียลมีเดีย เมแกนซึ่งมีผู้ติดตามใน อินสตาแกรม เกือบ สอง ล้านคน และอีกหลายแสนคนใน Facebook กับ Twitter ได้ปิด Account เหล่านี้หมดแล้ว และจะต้องใช้ Account อย่างเป็นทางการ คือ แอท เคนซิงตัน รอยัล ข้อห้ามข้อที่สามคือห้ามเซลฟี่และแจกลายเซ็น ซึ่งเมแกนยังไม่ได้รับอนุญาตให้แจกลายเซ็นเพื่อป้องกันการถูกปลอมลายเซ็น ข้อสี่ห้ามเกี่ยวข้องกับการเมือง ข้อห้าห้ามแสดงทำให้เมแกนซึ่งเคยรับบทราเชลเซนในซีรีส์เรื่อง สูสอันโด่งดัง
I want to get into
ของสหรัฐประกาศแล้วว่า
why, but Mike and I decided to move up the wedding.
อาชีพใหม่ของ เธอ คือสมาชิกพระราชวงศ์เต็ม ตัว
I need a
ข้อห้ามข้อที่หกคือห้ามมีงานเสริม และเมแกนได้ยุติการเขียนบล็อก The Tick และทิ้งบทบาทในฐานะนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีให้แก่สหประชาชาติและทูตของ World Vision Canada ข้อต่อมาคือต้องสวมเสื้อผ้าสีดำเวลาเดินทาง เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมกรณีมีการเสียชีวิตของบุคคลสำคัญ ข้อที่แปดคือห้ามแสดงความรักใคร่ต่อหน้าธารกำนัล ข้อเก้าคือห้ามรับประทานสัตว์น้ำที่มีกระดอง เนื่องจากถูกจัดอยู่ในอาหารที่เป็นพิษมากกว่าอย่างอื่น หลีกเลี่ยงเนื้อสุกน้อย อาหารนำเข้าจากต่างแดน อาหารรสจัด และดื่มน้ำจากก๊อกในต่างประเทศ และข้อที่สิบ ต้องเดินตามหลังดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ เพราะมีกฎเคร่งครัดว่าต้องเดินเรียงลำดับจากการเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์